สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาทำอาหารฝรั่งง่ายๆ เด้อจ้า เป็นหมูคาสละ บ่ฮู้เว้าถืกบ่ถืกกะสุดแล้วแต่ มันเป็นหมูรมควันนั่นแหละจ้า เขาก็แพ็คใส่ถุง แล้วก็บ่ได้แช่แข็งดอกจ้า ให้พ่อบ้านเพิ่นไปซื้อมา แล้วเราก็จะทอดเนาะ ชิ้นหนึ่ง หนึ่ง สอง โอ้ย สามชิ้นก็พอ ถ้าเอาบางๆ ก็ได้สี่ชิ้นเนาะ เอาก็เอาเตอะๆ เนี่ยจักหน่อยเนาะ เอาสามชิ้นจ้ะ โอเคจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นเนาะ หั่นแล้วก็สิทอด มาเบิ่งว่าสิได้กี่ชิ้น ที่แล้วว่าเอาสามชิ้นเนาะ สามชิ้น หรือว่ามันจะหนาเกินไป ประมาณนี้บ่ เอาสี่ชิ้นนี่แหละ เพราะว่าถ้ามันหนาไปมันก็บ่แซ่บเนาะ ขนาดนี้ก็สวยแล้วนะ สงสัยจะได้สี่ชิ้น นี่ก็รู้สึกว่าหนาไปคือกัน โอเค ชิ้นที่สาม เอาชิ้นที่สี่มันสิใหญ่เกินไปเนาะ โอเค กะบ่ต้องเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้โห กะหนาเนาะ โอเค เอาชิ้นที่สี่ ตัดดากมันออก จริงเด้อ หมูคาสละนี่เนาะ คาสละ ผู้ใดเว้าภาษาเยอรมันเก่งๆ ก็อย่ามาบูลลี่เด้อ คำเว้าน่ะ <laughs> มันก็หนาเตอะอีหลีนั่นแหละ ที่จริงเราสิหั่นเนี่ยมันได้ห้าชิ้นก็สิได้อยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าพวกนี้เด้อจ้ะ เขามีรสชาติในตัวของเขา แต่ถ้าไปซื้อร้านที่ว่าเขาเฮ็ดแซ่บก็แซ่บเด้ ไปซื้อร้านที่บ่แซ่บนี่ก็ได้เค็มอีหลี สามารถเอาไปยำเฮ็ดหยังก็ได้จ้ะ ข้อยสิลองชิมมัน เพราะว่าหมูนี่มันสุกแล้วจ้ะ เขารมควัน เจ้านี่แซ่บอยู่ ไม่เค็ม รสชาติกลมกล่อม อร่อย โอเค เดี๋ยวเราก็จะทอด แล้วก็จะทอดให้เขาเจ้าจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดอาหารพวกนี้ มันสิเปลืองหม้อจักหน่อยเนาะ แต่สิให้กิน ให้กินกับเสาวะข้าวเนาะ สองชิ้นนี้ก็เหลือเฟือ เพราะว่ากับมันฝรั่งแล้วก็ซอสอีก อร่อย แต่ว่าซั่นก็ซื้อมากอะ ไปใส่ในอันเบอร์เกอร์ก็ได้จ้ะ สไลด์ บ้านเฮามีเครื่องสไลด์อยู่เด้อจ้ะ เครื่องสไลด์ สไลด์บางๆ บางๆ ก็ใส่พวกเบอร์เกอร์ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินได้จ้ะ เพราะว่าซั่นก็เอาอุ่นในเวฟจักหน่อยก็หั่นๆๆๆ ถืกใจขี้เหล้า ถืกใจพวกกินเหล้า แกล้มเหล้าได้ อร่อยสบาย ถูกใจ แต่ไม่ถูกใจกับการซื้อเด้ แต่ก่อนนี่ซื้อถูกถูกเด้ เดี๋ยวนี้เนาะ มันก็ราคาของมันก็ขึ้นเนาะ ตามเศรษฐกิจ โอเค เฮาก็สิไปจัดการทอดให้เขาเจ้า ส่วนตัวนี้สิบ่ทอดดอก เขาจะเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ทอดสามชิ้น หรือว่าสิทอดมันก็ได้ เพราะว่าเขาจะเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ โอเค คิดแล้ว ทอดได้หมดเลยจ้ะ กระทะบ่ทันฮ้อน เฮ็ดอาหารฝรั่งแล้วจ้ะ เปลืองหม้อ เปลืองหม้อ เปลืองไห แล้วก็สิหม้อซอส หม้อมันต้ม แล้วก็หม้อผัก แล้วก็กระทะทอด เปลืองตัว ถ้าเฮ็ดอาหารไทยนี่ หม้อเดียวก็ได้เรื่องแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อย บ่ต้องหลายหม้อหลายไหหลายกระทะ อันนี้ก็เป็นหม้อมันต้มเด้อจ้า บัดนี้ ก็ถึงว่าเฮ็ดอาหารฝรั่งมันหลายหม้อหลายไห ส่วนหม้อน้อยนี่เด้อจ้า ก็จะเป็นหม้อน้ำซอส ตอนปรุงตอนนั้นก็บ่ได้ให้เบิ่งจ้ะ ส่วนหม้อทางในนี่ก็จะเป็นหม้อเสาวะข้าว นี่จ้ะ ซื้อสำเร็จเลยจ้ะ โอเค ส่วนกระทะตัวนี้บ่ทันฮ้อนจ้ะ เราก็จะมาทอดหมูรมควันนั่นแหละ หรือว่าหมูคัสสลัดนั่นแหละ เปิดเทื่อเดียวสี่เตาเลยมื้อนี้ โอเค บ่ต้องปรุงหยังแล้วเด้อจ้ะ หมูอันตัวนี้ แค่เอามานาบๆ กับน้ำมัน ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้วสิปิดไฟแล้วจ้ะ เป็นเซาว่าเขาเด้อจ้ะ แต่ซื้อมานี่ เอามาปรุงอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้ะ บีบน้ำมันทิ้งหลายๆ เพราะว่าความส้มมันเยอะแม่งอันนี้ โอเคจ้า ข้อยก็เฮ็ดอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็จะราดด้วยซอสเนาะ ให้เขาเจ้า เป็นอาหารง่ายแต่หลายหม้อ โอเคจ้ะ โอเคจ้า เป็นอาหารเรียบง่าย แต่ว่าอร่อยจ้า รับรองอร่อยจริง อาหารฝรั่งมันบ่ยุ่งยากหรอกจ้ะ แต่มันหลายหม้อหลายไห คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ